ดวงประจำเดือนธันวาคมของชาวราศีธนู ในด้านการเงิน การเงินของชาวราศีธนูในเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมาก จะมีข่าวที่ดีเกี่ยวเรื่องการเงิน การเงินของคุณจะขยับขยายเดินหน้า ส่งผลดีให้กับตัวคุณเอง ชาวราศีธนูมีเกณฑ์ในการยกระดับทางด้านการเงิน ซึ่งมาจากลูกน้องบุตรบริวารค่อนข้างมาก แต่ก็จะต้องระมัดระวังหัวหน้าคุณ ซึ่งอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดหรือไม่พอใจ ก็อยากจะให้คุณมองผ่านเลยไปถ้าเป็นไปได้ เพราะมันไม่มีความสำคัญสำหรับคุณมากมายนัก อาจจะทำให้คุณเสียโอกาสดีๆ หรือช่องทางการเงินใหม่ๆของคุณดีๆ หากคุณมองผ่านไปได้ รับรองได้ว่าในเดือนนี้การเงินของคุณก็จะผ่านฉลุยเลยทีเดียว ในด้านของการงาน ชาวราศีธนูมีแววที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการงาน แต่คุณจะต้องลงมือทำและคุณจะต้องเหนื่อยพอสมควร ชาวราศีธนูท่านใดที่ตกงาน หรือมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงาน ในช่วงเดือนนี้รวมถึงต้นปีหน้า คุณมีโอกาสที่ดีเข้ามาอาจจะได้งานใหม่ๆ หรือลักษณะงานใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น ขอให้คุณโฟกัสไปที่งาน อย่าเอาอะไรเรื่องจุกจุกจิกจิกที่ไม่มีผลเกี่ยวกับตัวคุณ มาให้คุณคิดเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ คุณควรจะทุ่มเทเวลาให้กับการงาน รับรองได้ว่าการงานของคุณจะโดดเด่น พร้อมทั้งชื่อเสียงของคุณก็จะโดดเด่นเช่นเดียวกัน ในด้านของความรัก ชาวราศีธนูในความรักช่วงนี้ความรักของคุณเรียกได้ว่ามีความไม่แน่นอนเกิดขึ้น บางครั้งดีบางครั้งไม่ดี บางครั้งอาจมีความรู้สึกสดชื่นสวีทพอสมควร บางครั้งคุณก็จะรู้สึกหงอยเหงาหรือรู้สึกว่าเหมือนอยู่ตัวคนเดียว ขอให้คุณใจเย็นๆ อย่าคิดอะไรมาก ให้เวลากับตัวเองให้เยอะ หรือมองในเรื่องของการงานการเงินใหม่ๆ ที่มีโอกาสเข้ามาทำให้คุณประสบความสำเร็จ ส่วนเรื่องของความรักก็จะค่อยๆกลับมาดี โดยที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องความรักให้มากมายจนเกินไปนัก และมันจะส่งผลดีกับตัวคุณเองในทุกๆด้าน